สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพวกเราหยิบยืมโปรดักชั่นกับรายการ
ยิบยูเรียก
ยิ้มเรียก ว้าย
อ่า
นาน
นะจ๊ะลูกๆลูกๆนะคะวันนี้เรามาเรียก
spoil แล้ว
BABYMONSTER นะคะ จะเป็นเอ่อ คอนเทนต์อะไรนะ Dance Performance
ครับ
อืม
ของอะไรนะ Jenny from the Block ว้าว
แย่ได้ข่าวว่าดูตีนดูตินเป็นคนคิดท่าให้ที่แบบเออที่เคยคิดท่าของอันนั้นเนาะที่เคยเต้นกับลิซ่าเนาะ
อ่า อ่า เอ
เออ
อ ก็เลยมาแบบ
ไปดูไปดู
ไปดูไปดู
พอพอแบบเห็นหน้าปกแล้วก็แบบฉ่ำเกิน
เขาพยายามปล่อยลงมาเรื่อยๆเนาะระหว่างรอ MV
เออ ก็ดีนะ จะได้ไม่ขาดขาดแบบไม่หายไป
ใช่ใช่
จดลิขสิทธิ์แล้วนี่
อืม
ชื่อ
โว้
วายลูกอะ
ลูกมีเลย
ว ลูกา
อุ้ยใครใส่เสื้อกล้ามแม่
อาฮยอนใช่ปะ
ไม่ยอนเหรออุ้ยแลบลิ้นทำไม
โอ้ไม่ก็โหลมาโอ้โห
โอ้โห กูคิดว่าใส่เสื้อกล้ามมีว้าว
โอ้ยน้องแพร
ขนลุกเลยนี่น้องแพรอย่างเท่
น่า อุ้ยฮารัม
อ๋อ โอ้ตาย
โอ้โหอุ้ยทำไมเท่จัง
อุ้ยโลละ โลละเท่มาก
โลล่าเต้นโลล่าโลล่า
อุ้ยโลละ เท่ลูก
โลล่าเท่มากเอออาจจะไป
อุ้ยเขาเลือกชุดแบบดูขายาวหมดเลยอะ
อืม
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยเอวเอวเอวกล้าม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยชิกิต้ามึงลายเต้นเหมือนนี่มาก
อุ้ยแล้วทุกคนสูงหมดสูงมาก
ขายาวมาก
อุ้ย
อุ้ย
มึงแล้ว
เท่อุ้ยตาย
แล้วฮาลัมว้าย
อุ้ย
อืมตายแล้ว อุ้ยมึงสีหน้าช้
อุ้ยดีมาก โอ้ยหล่อหล่อเลยหล่อเลย
ำทำไมฮะทำไมฮาลัมเท่จัง
วู้อุ้ยเต้นเข้านะมึง
มึงน้องแพรสวยมาก
อุ้ยลูกะ
อู้ตาย
มึงฮิปฮอปมากอะ
อุ้ย
วู้โอ้ my god
ขอยาวกว่านี้ได้ปะ ขอสักสองชั่วโมงเลยจริงๆนั่งดู
เทระเบิดเลย
โอ้ยตาย
มึงชายมาก
โอ้ยตายลูกเอ้ยมันได้เดที
อืม
blocking ช่ำ
รู้สึกว่าการขยับท่ารู้สึกว่ามีเสน่ห์ทุกคนเลยแล้วดูเหมือนเป็นมืออาชีพเลย
อืม
อืมแล้วแล้วอะไรวะสีหน้าท่าทางแบบ
มืออาชีพมาก inner เนาะ
โอ
จริงเห้มือนนักเต้นอ่ะ
จริงที่ที่ที่แบบว้าวว้าวแบบว้าวมากๆคือโลล่ากับน้องแพรเพราะเราจะเห็นว่าเออน้องแบบว่าแบบใส่ใส่ร้องมากๆ แต่พอมาเต้นโอ้แนวนี้ก็ได้เด้อ
อืม
มึง
คือที่คลิปนี้กี่ชั่วโมงอะแบบมัน
ชอบมาก
หนึ่งนาทีกว่าเองหนึ่งนาทีกว่าใช่ไหม
ดูไม่จบ อืม
แต่ว่าที่ที่ชอบอะชอบชิกิต้าว่ะ ตอนชิกิต้าที่มันเป็นเต้นท่อนท่อนกลางอะรู้สึกว่าลายเต้นเหมือนพี่มากเลยอะลาย
อืม ที่ว่าอันนี้นะออกมา
พี่ไหน
เต้น
อ๋อ
อืม
ลายเต้นสวยอะ
ดู smooth ดูแบบรับท่านแล้วดูไม่แบบ
เออน้องรู้สรีระน้องอะ
อืม
ลายเต้นสวยมาก
ชอบชอบเปิดมาเป็นลูกกาแล้วก็แบบเออพังพังพังว้าว
ลุคอะเท่เนาะ
อุ้ยแล้วน้องแพรคนที่สองอะคิดดูว่าแบบอืม
เท่เลยลุคนี้เท่
เท่มาก
เออ
แล้วเหมือนเขาเลือกกางเกงอะกางเกงกับเสื้อที่เข้ากับน้องแล้ว
อืม ใช่
ทุกคนดูขายาวมาก
คือมันเป็นสไตล์ไหน
อืม
เหมือนสูงร้อยแปดสิบ
วะอาจจะไม่แน่ใจแต่แบบเออแต่สูงมาก
น้องสูงแล้วทุกคนเล่นเนื้อเหมือนของอะไรละของอาฮายอนที่แบบว่าแลบลิ้นโอ้
อืม โอ้ยสูด
อันจริงนะหล่อหมดเลย
หล่อมาก แล้วลอล่า
เห็นไหมล่ะฮาลัม
ลอล่า
ลอรู้ว่าสวยแล้วช่อนที่มาโซโล่ตรงกลางน่ะ
โอ
จริงจ้ริง
ตายแล้วภูมิใจนะลูกๆจัง เนี่ยเนี่ยช็อตเนี้ยช็อตที่โรล่ามาเต้นน่ะ
อืม
อาสะก็เท่ฮาลัมก็สวยดอก
นี่ โอ้
อืม
ไม่รู้จะพูดยังไงเลยดีเกิน
เป๊ะเป๊ะมากเป๊ะมากแค่อะไรเท่าไหร่นะเนี่ยหนึ่งนาทีห้าสิบหกวิ
โอ้หนึ่งนาทียังไม่ได้ถึงสองนาทีทีเลิศจัง
อุ้ยแค่นี้ก็ฉ่ำแล้ว
อืม
กูรอดูเลย MV comeback เอเดบิวต์มันจะต้องขนาดไหนวะเนี่ยทำไมเด็กเก่งกันจังอะดูแบบพรสวรรค์แบบความสามารถล้นจริง ๆ เนาะ
จริง
อันนี้น่าจะแบบตั้งแต่ตั้งนานแล้วด้วยซ้ำ
ทำไมเก่งวะเลิศวะสุดยอด
ที่ดูนี้เนี่ย เก่งมากค่ะ
คือที่
รอแล้วมาเรื่อยๆนะ คอนเทนต์แบบไหนชอบ
ชายเกินขนาดยังไม่ได้
เออ ระหว่างระหว่างเรารอผลงานตอนเดบิวต์นะ
อืม
ครับ
มาเรื่อยๆเนาะ
อืมมาเรื่อยๆแน่นอน
ครับ
พูดหน่อย น้องตองว้าวอยู่แหละ
ชอบอ่ะ แค่นั้นไม่มีอะไรชอบ
อืม แต่ชอบจริง
แบบว่ามีความแนวมีความฮิปฮอป
เออมีความแนวเออ
ว้าวจริงนั่นแหละ
ใช่ก็วันนี้เราพูด
เออ
ตามเราทุกคน
กันแบบตามแบบ react ไปหมดแล้ว
ทุกคนน่าจะเห็นตามแบบแบบ performance จริงๆอยู่แล้ว
กันกรีดกราด
อืม
ว่ามันดีจริงๆอะน้องเขาเก่งอยู่แล้ว ทุกอย่างเลิศนะจ๊ะก็รอติดตามผลงานเรื่อยๆเลยจนกว่าจะแบบจะเดบิวต์อะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็สามารถไปติดตามผลงานตั้งแต่แรกๆหรืออะไรหรือผลงานนี้นะคะ
ได้ อืม อืม
ได้ทางช่องทาง BABYMONSTER ได้เลยนะคะ
อ่า
ดีมากเก่งมาก
ค่ะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากดู react สนุกๆนะคะ ก็ดูได้ที่ช่องหยิบยืมโปรดักชั่นเลยค่ะสำหรับใครที่อยากให้เรา react อะไรก็คอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้เลยครับ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะสวัสดีบ๊ายบาย
ไลค์กดแชร์กด subscribe บ๊ายบาย